อย่างบางคนที่ฝึกฌาน8จำศีลบางคนที่ฝึกมากๆสามารถล่องหนหายตัวได้นะคะก็ลองตั้งจิตปฏิบัติไปไม่ใช่ว่าให้เรายึดติดในฤทธิ์แต่เมื่อเราเห็นแล้วว่าฤทธิ์การปฏิบัติมันเกิดขึ้นมีจริงก็ให้เราวางในเรื่องฤทธิ์ ไม่แสดงปาฏิหาริย์อะไรเยอะแต่ถ้าถึงคราวเวลาจะแสดงก็แสดงปาฏิหาริย์ได้ คือเราเป็นฆราวาสเราไม่ค่อยผิดเท่าไหร่ในการที่จะแสดงปาฏิหาริย์แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้ามีข้อห้าม การที่เป็นฆราวาสก็มีข้อดีอย่างนึงแต่ว่าก็ข้อเสียอย่างนึงก็คือการปฏิบัติก็อาจจะต้องสู้เยอะกว่าพระเพราะว่าพระเขาได้มีเวลาปฏิบัติแต่อย่างเราเป็นฆราวาสเราต้องสู้ทั้งการทำงาน บุคคลรอบข้างในตัวเราครอบครัว เราหาโอกาสปฏิบัติได้ก็ถือว่าเป็นบุญนะ เวลาปฏิบัติต้องตั้งจิตเลยว่าโอ้ยวันนี้เรามีความสุขเรามีโอกาสได้ปฏิบัติมากกว่าหลายๆท่าน บุญเราปฏิบัติแล้วเราต้องแบ่งบุญให้ทุกสื่อทุกดวงจิตได้รับบุญด้วยนี่แหละเป็นพรหมวิหารแบบไร้พรมแดนเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปยึดอะไรเยอะ แต่อะไรที่เข้ามาในตัวเราหรือจิตเราเราต้องจำเป็นที่จะต้องดูทุกอย่างเพื่อเรียนรู้เหมือนการฝึกในวันนี้ที่อาจารย์จะแจ้งคือ การที่เราฝึกเป็นการเพื่อให้เราเรียนรู้เพื่อให้รู้ว่ามันมีสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นในตัวเรารอบตัวเราบ้างที่มันเกิดขึ้น ค่ะพอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้เรียนรู้จดจำทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในระบบจิตเราที่เราเห็นเราจะได้เปรียบกว่าคนที่วางเพราะส่วนใหญ่จะไปเชื่อตามตำราบอกว่าเห็นอะไรก็ช่างต้องวางในเมื่อคุณวางคุณจะไม่เกิดปัญญาให้อาจารย์บอกเลยเพราะอาจารย์เคยทดสอบมาหมดเมื่อเราเชื่อตามตำราบางตำราบอกว่าให้วางนะ พอวางแล้วไม่เกิดปัญญาเลยนะเพราะอะไรต่อไม่ได้ต่อยอดไม่ได้เพราะอะไรเห็นอะไรก็วางหมดเฮ้ยมันไม่ใช่แนวทางอาจารย์ว่าบางตำราก็บอกไม่ถูกเราก็ต้องพลิกออกมาพลิกจากตำราออกมาพลิกให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค้นให้มันออกมาเพื่อจะค้นออกไปนอกเหนือจากตำราที่มันเกิดขึ้นเพราะบางตำรามีทั้งถูกและผิดเราก็ต้องเลือกดูตำราไหนที่บอกถูกเราเรียนแต่ถ้าดูแล้ว ไม่มีตำราไหนบอกเราก็ต้องศึกษาแล้วต้องเรียนรู้เองเอ้าพอเราวางมันไม่เกิดประโยชน์แต่พอเราไม่วางเราเรียนรู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเราถือว่าทุกอย่างที่เข้ามาผ่านมาเป็นครูเรา มันทำให้เราเกิดปัญญาเราเรียนรู้ทุกอย่างได้ ด้วยอย่างอัศจรรย์เกิดขึ้นเลยเราก็มีความสุขในการที่ว่าทุกสื่อคือครูเราทุกท่านคือครูเราทุกวันทุกคนมาสอบแต่วันนี้ก็เหมือนครูอาจารย์เหมือนกันเพราะว่า เราได้เรียนได้สอบก็เหมือนเราได้สอบได้ฝึกเราก็มีกำลังเรื่องของจิตขึ้นไปด้วย ทุกอย่างคือครูเราอาจารย์คิดเลยว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคือครูเราทั้งหมดเราก็จะอุทิศบุญถวายบุญให้ทั้งหมด จะไม่ยึดอะไรเยอะถือว่า ทุกอย่างเป็นครูเรา เราให้ไปทั้งหมดเต็มร้อยด้วยใจมันก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลถ้าจิตเราคิดดีใฝ่ดีมันได้ตามจิตเราถ้าจิตเราคิดไม่ดีอกุศลมันก็จะได้ตามจิตเรา เราต้องตั้งจิตให้มันดี ทุกอย่างที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเรา มันคือบททดสอบจำไว้เลยว่ามันบททดสอบแล้วมันไม่มีเรื่องบังเอิญและทุกอย่างเข้ามาให้ถือว่าเป็นครูเราแม้กระทั่งผีมาสอบเราเราก็ให้ถือว่าเป็นครูเรายกย่องเขาเขาดีใจเขาได้รับส่วนบุญ แทนที่เขาจะได้รับบุญที่จากเราแผ่อย่างเดียวพอเรายกย่องว่าเขาเป็นครูเรามาสอบให้เราได้รู้นะเรื่องนี้โหเขามีกำลังจิตที่ดีมากไม่ว่าจะเป็นคนเป็นองค์เทพเขามีกำลังใจตอนแรกเขาว่าจะมาทำไม่ดีกับเราเขาเปลี่ยนความคิดเลยเราพอเราบอกว่าเขาเป็นครูเรา ระดับจิตเขายกระดับจิตเปลี่ยนเลยระดับจิตเขาใสขึ้นเพราะเขารู้สึกว่า เราให้เขาคือยิ่งให้ยิ่งได้เราให้ในความที่เขาเป็นครูเราเราให้ศรัทธาในความที่เขามาสอบเราเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นศัตรูไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทำร้ายเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นของที่ว่าจะมาทำร้ายเราแต่เราคิดว่า เขาเป็นครูเราในบทเรียนครั้งนี้พอตอนท้ายอาจารย์ก็จะบอกว่า ท่านเข้ามาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นครูเราให้เราได้เรียนรู้นะเรายกย่องนะเราให้บุญท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นปอบเป็นอะไรเขาก็ดีใจเขาก็ปลาบปลื้มอนุโมทนาบุญกับอาจารย์เขาไม่คิดว่าอาจารย์จะยกย่องเขาเขาบอก แม้ไม่ยกย่องได้ไงเมื่อทำให้เราเกิดปัญญาเกิดภูมิรู้ได้ขนาดนี้ เราก็ยกย่องเขาก็ดีใจเหมือนกันค่ะคนเราก็ชอบให้พูดดี ชอบให้พูดในความที่แบบว่ายินดีปีติหรือว่า เห็นเขาได้ดีพอยินดีกับเขาไปด้วยแล้วก็ยกย่องเขาเขาก็มีความสุขคนเราชอบยกย่องกันทุกคนไม่ชอบการด่ากันว่าเหมือนกันจิตใจทุกสื่อก็เช่นกันถ้าเราเข้าใจเราเราก็เข้าใจทุกสื่อเช่นกันเราชอบแบบนี้เขาก็ชอบแบบนี้เราไม่ชอบแบบนี้เขาก็ไม่ชอบแบบนี้ไม่ว่าผีเทพคนเหมือนกันเหมือนกันหมดค่ะจิตอันเดียวกันเพราะเวียนว่ายการเกิดเป็นมนุษย์การตายเหมือนกันรักโลภโกรธหลงมีเหมือนกัน ทุกสุขมีเหมือนกันอันเดียวกันทั้งหมดค่ะเรารู้ตัวเองเราก็จะรู้สื่ออื่นรู้ใจอื่น เราต้องฝึกปัญญาให้เยอะเพราะการที่จะฝึกธรรมะไปได้เร็วปัญญาเท่านั้นกำลังสมาธิเป็นตัวเสริมเราฝึกเจโตวิมุตติก็คือสมาธิกับสมถะต้องมีแล้วก็วิปัสสนาค่ะควบคู่กันจะเป็นเจโตวิมุตติส่วนปัญญาวิมุตติคือฝึกกำลังวิปัสสนาคือความคิด เมื่อเรามีความคิดที่ดีก็จะส่งเป็นกำลังให้ความคิดนี้เกิดบารมีเกิดญาณเป็นสุญญตาหรือว่าออกไปในสุญญตาหรือว่าเกิดเป็นปัญญาญาณ ญาณทัศนะเกิดขึ้นไปสูงๆจนบรรลุเข้าสู่ญาณขั้นสูงต่อไป